อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้พี่โจก็จะสอนเรื่อง les articles นะคะ les articles เนี่ยเป็นคำนำหน้านามนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูนะคะเอกสารชุดนี้เลยนะคะ เอกสารนี้นะ เดี๋ยวพี่โจจะขยายให้แป๊บหนึ่ง อ่ะโอเค เอาล่ะนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งจ้า ภาพชัดเสียงชัดกดหนึ่งจ้า เห็นชัดไหมคะ เล็กไปไหม อ่ะขยายให้อีก โอเค อ่ะ เห็นชัดไหมคะ ชัดนะ ชัดพี่โจสอนนะคะ พี่โจไปนะ โอเคค่ะ ก็คือนะคะ ตัวที่เราจะเรียนตัวนี้เนี่ย เราเรียกว่า les articles les articles คืออะไรนะคะ les articles เนี่ยคือคำนำหน้านาม อุ๊ยคำนำหน้านามมันเป็นยังไงเนาะ คำ นำ หน้า นะคะคำนำหน้านาม ฟังดูเหมือนจะเข้าใจ แต่บางทีก็อาจจะไม่เข้าใจว่า มันจะนำหน้ายังไง มันไปก่อนเหรอ หรือว่ายังไงนะคะ โอเค les articles เนี่ยนะคะ ก็คือเหมือนเวลาเราพูดนะคะ อย่างเช่นคำว่าบ้าน เราอยู่ๆเราก็พูดคำนามบ้านเลยนะคะ บ้าน รถยนต์ ปิ่นโต นะคะ ขนมปัง <coughs> โทษค่ะ เกลือ โอเคเนาะ เกลือ ทีนี้ไอ้คำว่าบ้าน รถยนต์ ปิ่นโต ขนมปัง เกลือ พวกนี้จ้ะ มันเป็นคำนาม โอเคป่ะ แล้วทีนี้ไอ้คำว่า les articles เนี่ย มันจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ นะ ที่พี่โจทำเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยจ้ะ มันจะอยู่ข้างหน้าตรงนี้ค่ะ แล้วความพิเศษ ความ special นะ ความ special ของมันก็คือเราต้องเอาคำในสี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ย พูดคู่กับคำนามเสมอ ในภาษาฝรั่งเศส โอเคป่ะ เหมือนภาษาอังกฤษเลย ภาษาอังกฤษก็คือ article มันจะมี a an the มันมี 3 ตัวป่ะ ในภาษาฝรั่งเศสก็มีเหมือนกัน แต่ภาษาฝรั่งเศสเนี่ย มันจะ detail มันจะเยอะกว่านั้น เยอะกว่า a an the เนาะ นี่ก็คือ article เหมือนกันเลย คือสรุปง่ายๆ เวลาตัวเองจะพูดคำนาม 1 คำในภาษาฝรั่งเศสเนี่ย เช่นคำว่าบ้าน ตัวเองก็ต้องเอาคำว่า la นะคะ เข้ามานะ la maison หรือ une voiture พี่จะเขียน une voiture นะคะ ปิ่นโตนะคะ สมมติเป็น l apostrophe เนี่ยนะคะ สมมติเป็น l apostrophe ขนมปังสมมติเป็น du นะเกลือสมมติเป็นอะไรดี สมมตินะ de กับ le voilà ไอตัว la une le du de le พวกนี้เนี่ยเราเรียกว่า les articles ทีนี้ตัวเองดูคร่าวๆเอ้ยทำไมหน้าตามันแบบไม่คุ้นเลยทำไมมันหน้าตามันไม่เหมือนกันสักตัวนะคะ คือ les articles เนี่ยมันก็แบ่งออกมาเป็น 3 ประเภทเนี่ยค่ะมันจะแบ่งออกมาเป็น 3 ประเภทนะคะ พี่โจแบ่งตรงนี้พี่โจจะ translate เป็นภาษาไทยคำนำคำนำหน้านามโอเคพี่จะ translate เป็นภาษาไทย แบบที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็น l'article indéfini นะคำว่า un indéfini ก็คือไม่เจาะจง เป็นคำหน้านามไม่เจาะจง อันที่สองเป็น l'article ตรงนี้นะ défini เจาะจงแล้วอันที่สามเป็นคำหน้าเป็น l'article partitif partitif เนี่ยก็คือนับไม่ได้นะคะ นับไม่ได้หรือระบุไม่ได้นะคะ ระบุไม่ได้ โอเคโอ้ pardon ล่ะ นับไม่ได้หรือระบุไม่ได้โอเค นี่คือภาพรวมของมันว่าเวลาเราพูดถึง article เนี่ยนะคะ มันจะต้องมีแบบไม่เจาะจง มันมีแบบเจาะจง แล้วก็มันมีแบบระบุไม่ได้ บอกปริมาณไม่ได้นะคะ ชื่อของมันก็ตามนี้เลย l'article indéfini l'article défini l'article partitif นะคะ indéfini in นี่ก็คือไม่นะคะ ไม่เจาะจง เจาะจง défini ระบุไม่ได้ นับไม่ได้ partitif แต่ก็ทีนี้ไม่เจาะจงอะจ้ะนะคะ ไม่เจาะจงก็คือแล้วก็อย่าลืมว่าในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยคำนามมันจะต้องแบ่งเป็น มันจะว่าแบ่งเป็นไปตามเพศ เพศของอะไร ย้ำเสมอเลยไม่ใช่เพศของจิมมี่ของปิกาจูไม่ใช่ แต่เป็นเพศของคำนาม คือคำนามหนึ่งคำนี้เนี่ยพอบัญญัติขึ้นมาปั๊บ มันมีเพศของมันอยู่แล้วนะคะ คือถ้าเราจะพูดอ่ะ เช่นคำว่าบ้านเนี่ยนะคะคำว่าบ้านในภาษาฝรั่งเศสคือคำว่า maison อยู่ๆเราจะบอก maison บ้านสวย maison belle ไม่ได้นะอยู่ๆเราจะพูด maison belle ไม่ได้ เพราะว่ามันจะต้องมีที่นี่แหละคำนำหน้านาม ที่เรากำลังเรียนอยู่เนี่ย นี่คือคำตรงนี้ เนี่ยจ้ะทีนี้มันจะต้องแบ่งเป็นเพศชายเพศหญิงค่ะตัวเองเพศชาย เพศหญิงนะคะ แล้วก็สองอันขึ้นไปสองอย่างขึ้นไป เพศชายไม่เจาะจงหนึ่งสิ่งนะ ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง เราจะใช้ un un เพศหญิงเราใช้ une เจาะจง un เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น le นะคะ une ให้เปลี่ยนเป็น la นะคะแล้วก็สองขึ้นไปให้เปลี่ยนเป็น les ตรงนี้ไม่เจาะจงเนี่ยเปลี่ยนเป็น des un une des le la les คำนามนับไม่ได้ระบุไม่ได้นะคะนับไม่ได้ระบุไม่ได้เนี่ยให้เรานึกถึง de มาก่อน ถ้าเราบอกว่า partitif partitif เนี่ยต้องมาจาก de นะคะde อะไรบ้างเพศชายก็ต้องเป็น de le นะ de le เพศหญิง de la เพศชาย de les เห็นไหม แล้วทีนี้ยังไงต่อ เขาบอกว่า ไอ de le เนี่ยเพศชายเนี่ย มันต้อง featuring กันเราไม่เขียนแยกแบบนี้ featuring กันเป็นอะไร featuring กันเป็น du de la คงรูป de les นะคะ de les ก็ featuring กันเราไม่พูด de les แต่เราพูดว่า des voilà นะคะ อ่ะโอเคไหมตรงนี้เข้าใจหรือเปล่า ตรงนี้เข้าใจไหม นะคะ เข้าใจไหมเข้าใจนะคะทีนี้ มีอย่างหนึ่งที่เราต้องจำไว้เสมอก็คือเมื่อนะคะเมื่อสระชนกันนะคะสระชนกันอย่างเช่นคำนามตัวถัดไปเนี่ยขึ้นต้นด้วย r หรือคำนามตัวถัดไปขึ้นต้นด้วย e เป็นสระ นะคะตรงนี้เนี่ยเราจะต้องลดรูปนะคะ ลดรูปแบบนี้ อย่างนี้เลยนะคะใน le la นะ les ไม่ต้อง นะในตำแหน่ง le la คือ les มันก็ไม่ต้องลดรูปอยู่แล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระเนาะ นะคะ le la เนี่ยจ้ะมันต้องลดรูป นะคะเช่นเดียวกันในตำแหน่ง de la ตรงนี้เนี่ยนะคะมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือลดรูปเหมือนกันถ้าตรงนี้ นำด้วยถูกตามด้วย คำนามเนี่ยขึ้นต้นด้วยโอเคคำนามขึ้นต้นด้วยสระนะตัวเองก็ต้อง ลดรูป อย่างนี้ นะคะ de le อันนี้เข้าใจนะคะทีนี้เรามาดูคร่าวๆว่าเอ๊ะแล้วมันใช้ยังไงนะมันมีตั้ง3ตัว บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราสามารถใช้ un une des ได้หมดเลยหรือเปล่า le la les ได้หมดเลยไหมอ่ะหรือว่าเอ๊ะจะใช้ du de le หรือ des ได้หมดเลยหรือเปล่า ไม่ได้ ทีนี้เราจะรู้ยังไงอ่ะว่าฉันต้องใช้อะไร ดูจากไหนเราก็ต้องดูเพศของมัน maison เขาบอกว่าเป็นเพศหญิง พอตัวเองจะบอกว่า maison เนี่ยเป็นเพศหญิงป่ะนะพอมันเป็นเพศหญิงอะค่ะ เราก็ใช้ une นำหน้าในกรณีที่เราบอกแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงอะไรเลยตัวเองก็เขียนคำว่า une maison Une maison เช่นค่ะ เฮ้ย อันนั้นอะไรนะอ๋อ เป็นบ้านหนึ่งหลัง คือไม่เจาะจง ก็คือแบบ une maison คืออยู่ๆก็พูดลอยๆขึ้นมา une maison ก็ได้ หรือเราพูดถึงคำนามตัวนั้นเนี่ยครั้งแรก เราจะใช้ une maison เนี่ยก็คือไม่เจาะจงตามชื่อเลย ไม่เจาะจงไม่อะไรทั้งนั้น แล้ว une maison ใช้กับอะไรได้อีกอะพอมาเป็นเพศหญิงใช่ป่ะ เราก็ต้องดูแถวเนี้ยจ้ะ une ก็ต้องเป็น la maison la maison พูดได้ แต่ la maison เนี่ยเขาบอกว่ามันจะต้องเป็นไงจ๊ะ เจาะจงอ่ะเจาะจงยังไงดีอ่ะอย่างเช่นบอกว่าเป็นบ้านของเปียร์ละกัน La maison de Pierre mais la maison de Pierre Voilà เนี่ยพี่โจเจาะจงคำว่าเจาะจงในที่นี้เนี่ยนะคะเราจำง่ายๆก็คือมันมีการอธิบายเพิ่มนะคะมันมีการระบุนะคะหรือว่าเจาะจงเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยมีสิ่งเดียวในโลก เช่นว่าอะไร เช่นหอไอเฟล La Tour Eiffel นะ La Tour Eiffel มีหนึ่งเดียวในโลกก็ใช้ la เห็นไหมหรือว่า le soleil soleil แปลว่าพระอาทิตย์ก็หนึ่งดวง พระจันทร์ la lune ก็หนึ่งดวงนะคะก็เจาะจงยังไงเราก็จำอธิบายระบุชัดเจนหรือว่ามีแค่หนึ่งเดียวนะคะส่วนคำนามนับไม่ได้ล่ะใช้ยังไงล่ะทีนี้คือนับไม่ได้โดยตัวมันเอง หรือว่าเราจะบอกในความหมายว่าบางส่วนนะคะตัวมันนับไม่ได้ก็อย่างเช่นเกลืออย่างเงี้ยจ้ะเกลือ น้ำตาล น้ำมัน น้ำเปล่านะผลไม้ อากาศนะคะแร่ธาตุพวกอะไรอีกที่นับไม่ได้นะคะพวกของเหลวที่ต่างๆเนาะนับไม่ได้ แล้วก็พวกที่เป็นผงฝุ่นละอองอะไรแบบเนี้ยคือทั้งหมดเนี่ยโดยตัวของมันแล้วเนี่ยมันนับไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องการบอกเป็นบางส่วนใช่ป่ะอย่างเช่นพิซซ่าหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยอันนี้เนี่ยเราจะบอกว่า une pizza เพราะพิซซ่าเป็นเพศหญิง เราจะใช้ une คำนี้พิซซ่าหนึ่งชิ้น ทีนี้พอตัวเองบอกว่ากินไปเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เราก็จะune pizza ที่จะเขียนตรงนี้นะ une pizza นี่ก็คือ 1 อัน entière คือเต็มเต็มอ่าเต็มเต็มถาดเนี่ยคือ 1 ทีนี้พอตัวเองจะบอกว่าเรากินไปส่วนหนึ่งเนี่ย ตัวเองก็ต้องเขียนบอกว่า ฉันกิน de la pizza เห็นไหมคำว่า de la คำนี้เนี่ย มันก็คือ l'article partitif voilà เข้าใจไหมคะ เข้าใจกดหนึ่งให้พี่โจหน่อยจ้ะถ้าเข้าใจที่พี่โจสอนเมื่อกี้กดหนึ่งให้ก่อน เข้าใจเปล่าเข้าใจไหม เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะ เข้าใจเลิศเลิศเลิศเข้าใจเยี่ยมมาก